สังเกตหรือเปล่าว่าใจเรา มันหลงเข้าไป ในความคิด นะอยู่บ่อยๆหรือว่าหลงเข้าไปคิดก็ได้นะ บางทีก็คิดยืดยาวเลย ตอนนั้นแหละที่เรียกว่า ลืมตัว ลืมว่ากำลังทำวัดสวดมนต์ พอ ลืมตัวแล้วมันก็ยิ่งหลงเข้าไปใหญ่นะ คิดโน่นคิดนี่ คิดเป็นเรื่องเป็นราว บางทีก็คิดถึงงาน แล้วคิดต่อไปถึงเพื่อนร่วมงาน แล้วคิดต่อไปนะถึงครอบครัวเขา ก็ต่อไปนะ ถึง เรื่องที่เคยทำอะไรด้วยกัน บางทีก็ ยาวไปนะ ถึงเรื่องเหตุการณ์บ้านเมือง กว่าจะรู้ตัวก็เอา คิดไปหลายเรื่องแล้ว สวดมนต์เนี่ยแค่ ครึ่งชั่วโมงเนี่ย แต่เรา หลง แล้วก็ลืม ไปไม่รู้กี่ครั้งแล้ว มันหลงคิดนะ หลงก็ไปในความคิด หรือว่าลืมตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ อันนี้ มันเป็นแม้กระทั่งคนที่จำเก่งนะ บางคนที่จำเก่ง ทำอะไรไปเมื่อวาน กินข้าวอะไรนะ กินกับอะไรเมื่อวานก็จำได้ คุยอะไรกันก็จำได้ นะ แต่ว่า ก็ยังลืมตัวบ่อยนะ เราอาจจะจำโน่นจำนี่ได้ดี แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ลืมตัว ลืมตัวบ่อยด้วย แต่คำว่าลืมตัวเนี่ยมันไม่ได้ มันก็มีหลายหลายระดับนะ ลืมตัวแบบ วัวลืมตีนก็แบบหนึ่งละ อย่างที่เขาพูดว่าเนี่ยอย่าลืมตัวนะเหมือนวัวลืมตีน อันนี้ก็ความหมายหนึ่งคือลืมว่า เคยมีรากเหง้านะเคยมีกำพืชมาอย่างไร อาจจะเป็นชาวนาเป็นลูกชาวนา แต่แล้วพอได้ดิบได้ดีนะเป็น ข้าราชการชั้นสูงนะ เป็นหัวหน้ากอง นะหรือว่าเป็นอธิบดี ก็ รังเกียจ คนยากคนจนหรือว่า ลืมรากเหง้าของตัว นะ อันนี้ก็เรียกว่าลืมตัว แบบหนึ่งเหมือนกันนะ พวกเราคงไม่เป็นหรอกแบบนี้แต่ว่า ไอ้ที่มันละเอียดกว่านั้นเนี่ย ก็เป็นบ่อยๆนะ ไม่ใช่เฉพาะเวลาทำวัดนะที่ลืมตัวไม่รู้กี่ครั้ง เดินมาจาก กุฏิที่พัก นะมาหอไตรก็ เดินบางทีแค่ห้านาทีเท่านั้นแหละ แต่ว่า ลืม เป็นพักๆขณะที่เดิน ใจมันก็ลอย นะ ลอยไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ อาจจะคิดว่าเออเดี๋ยวเช้านี้จะทำอะไร หรือวางแผนว่าจะกลับบ้านวันไหน อันนี้ก็เรียกว่าลืมนะ ลืมตัว แต่ว่าก็ยังมาถูกนะ ยังมาที่หอไตรถูก เพราะว่า ลืมตัวประเดี๋ยวเดียว นะ บางทีใจลอยนะเดินมาใจลอยคิดโน่นคิดนี่ แต่พอได้ยินเสียงพระสวดมนต์นะ มันก็ได้สติเลยนะ ไอ้ที่หลงนี่ก็เปลี่ยนมากลายเป็นความรู้ตัว เวลากินข้าวก็เหมือนกันนะนี่ยิ่ง ยิ่งหลงก็ไปใหญ่เลย เพราะว่า ตอนที่กินข้าวเนี่ยนะ รสชาติมันถูกปากบ้างแหละความอร่อยอร่อย เกิดความสุข พอสุขนี่มันก็ฟุ้งเลยนะ ใจมันก็ลอยคิดไปโน่นคิดไปนี่ อีกอย่างหนึ่ง เรามักจะปล่อยใจลอยเวลากินข้าวอยู่แล้วนี่ นิสัยนี่มันสะสมมานะตั้งแต่เล็ก จนโตเนี่ย พอถึงเวลากินข้าวเลยใจลอยเลยนะคิดโน่นคิดนี่ ปากเคี้ยว แต่ว่าใจไม่รู้อยู่ไหน ตรงนั้นก็ให้รู้นะว่าเนี่ยหลงละ หลงไปคิดหรือว่าหลงเข้าไปในความคิด ตรงนั้นแหละเรียกว่าลืมตัวแล้วล่ะคือลืมว่า กำลัง กินอยู่กำลังกินอาหารอยู่ ฉะนั้นเวลาแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยเราหลงหลงลืมลืมไปไม่รู้กี่ครั้ง นะ เพียงแต่ว่า มัน อาจจะ ไม่เกิดปัญหามากเท่าไหร่ นะ เพราะว่า หลงลืมไปประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา กลับมาเดี๋ยวก็ไปใหม่เดี๋ยวกลับมา แล้วมันไม่ใช่แค่กิจวัตรประจำวันนะที่เรา หลงหลงลืมลืม เวลาทำงานทำการก็เหมือนกันนะทำงานทำการหรือว่าเวลา มี กิจจะทำอะไรก็ตาม บางคนเนี่ย มาหาพระเนี่ยอยากจะไปฟังธรรมจากท่าน ตั้งใจเลยนะว่าเออเนี่ย เราสา นะเดินทางจากบ้านมา หรือบางทีก็อยู่ไกลจากกรุงเทพนะ มาเจอพระเจอหลวงพ่อนะ ก็อยากจะฟังธรรมจากท่าน แต่ว่า พอสนทนากันได้สักพัก ตัวเองก็มีเรื่องระบาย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  เล่าอย่างเดียวเลยเป็นฝ่ายเล่าอย่างเดียวเลย บางทีครึ่งชั่วโมง เล่าแต่เรื่องของตัว จนหมดเวลา จึงนึกขึ้นมาได้โอ้ นี่เราตั้งใจจะมาฟังธรรมจากท่าน แต่เรากลับ เป็นฝ่ายพูดคนเดียวเลย อันนี้เรียกว่าอะไรนี่เรียกว่าลืมนะ อันนี้เรียกว่าหลง คือ ลืมความตั้งใจ ลืมความตั้งใจ แล้วพอพอพูดแล้วพอเล่าแล้วเนี่ยนะ สิ่งที่อัดอั้นเนี่ยมันก็ทำให้ยิ่งหลงเข้าไปใหญ่เลย ตอนที่เล่านี่ก็ลืมตัวนะ อยากจะระบายนะ อยากจะระบายออกไป บางคนมานึกได้ตอนกลับบ้านแล้วโอ้ ตายแล้วเนี่ยเราตั้งใจว่าจะมา ฟังธรรมจากท่านให้ท่านได้ ชี้แนะ คติธรรม ปรากฏว่า เรา มาพูดคนเดียวเลย เคยเป็นอย่างนี้บ้างหรือเปล่าเนี่ยถ้าลืมตัวนะเนี่ย นี่เรียกว่าหลง บางคนเนี่ยตั้งใจนะว่าจะไป จะไปซื้อถ่านไฟฉายนะ ก็เข้าห้างนะเพราะว่าห้างมัน เดินผ่าน ห้างพอดีห้างสรรพสินค้าเนี่ย จะไปซื้อถ่านไฟฉายหรือบางทีก็จะไปซื้อรองเท้าแตะ แต่พอไปที่ห้าง เห็นเขาลดนะ อันเขา ขายลดราคา เรียกว่าลดกระหน่ำ ก็ซื้อโน่นซื้อนี่มา เรียกว่าเป็นสองถุงใหญ่เลย พอกลับมาถึงบ้านจึงนึกขึ้นมาได้เอ้า เราไม่ได้ซื้อถ่านไฟฉายแล้วก็รองเท้าแตะ เคยเป็นนะวะเนี่ยตั้งใจว่าจะซื้อนะ อะไรสักอย่างในห้างเนี่ย แต่ว่าไปอยู่ในนั้นเป็นชั่วโมง ซื้ออะไรต้องเยอะแยะ มีอย่างเดียวที่ไม่ได้ซื้อคือสิ่งที่ตั้งใจไว้แต่เดิม อันนี้เรียกว่าหลงกันนะ หลง เพราะว่าพอเห็นของนะเห็นของ สวยๆงามๆ หรือว่าของที่ ราคาถูกลดราคา ก็อยากได้ไอ้ความอยากเนี่ยมันทำให้ลืมตัว เห็นก็ ซื้อเลยนะ นะ ซื้อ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  ไอ้ที่ตั้งใจว่าจะซื้อ นะ ตั้งแต่ออกจากบ้านนี่ตั้งใจว่าจะซื้อนั่นซื้อนี่ไม่ได้ซื้อลืม นี่เรียกว่าลืมตัวนะ แต่เราไม่ค่อยสังเกต ลองสังเกตในชีวิตประจำวันเราเนี่ยนะ มันหลง อยู่บ่อยๆ เรียกว่าเราหลงมากกว่ารู้นะ รู้ในที่นี้ไม่ใช่รู้วิชา นะ ไม่ใช่ไม่ใช่รู้ข่าวสารบ้านเมือง นะแต่หมายถึงรู้ตัว ไอ้รู้อย่างแรกนี่มันรู้นอกตัวนะ ไอ้รู้เรื่องเหตุการณ์บ้านเมือง รู้ว่ากรมอุตุนิยมนะเขาประกาศเตือนว่าจะมีพายุฤดูร้อนวันนั้นวันนี้ อันนั้นเนี่ยรู้นอกตัว แต่ว่าที่ไม่ค่อยมีกันคือว่ารู้ตัว นะ ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะทำรู้ตัว ด้วยความรู้ตัวอยู่ตลอด สวดมนต์เนี่ยทำวัดเนี่ย บางคนเนี่ยสวดคล่อง ยิ่งหลงเข้าไปใหญ่เลย นะ คือหลงเข้าไปในความคิดเพราะว่า สวดได้คล่องกันเนี่ยนะปากก็ว่าไป แต่ว่าใจเนี่ยไม่รู้อยู่ไหน ไม่เหมือนคนที่สวดไม่ค่อยคล่องสวดไม่ค่อยคล่องนี่เขาก็จะ มีสมาธิอยู่กับ หนังสือที่กำลังอ่าน แต่ก็ไม่แน่บางคนอ่านจนคล่องนะ ตาก็มอง ตัวหนังสือปากก็ว่าไปใจไม่รู้อยู่ไหน มันกลับมาเป็นพักๆมันไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับ ก็ดูเหมือนว่าสวดมนต์ไปด้วยคิดไปด้วยแต่ที่จริง มันทำคนละขณะนะ แต่ว่า มันกลับไปกลับมาถี่มากนะ จนเหมือนกับว่าทำพร้อมกัน แต่ที่จริงไม่ใช่หรอก นะ ให้ลองสังเกตดูนะว่าเนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ยเราหลงไปกี่ร้อยกี่พันครั้ง นะเราลืมตัวนี่ เป็นร้อยร้อยครั้งก็ว่าได้ เรียกว่าเป็นพันครั้งดีกว่านะเพราะชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะหลงลืมไป แวบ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 เนี่ย ไม่ว่าแวบน้อยหรือแวบใหญ่นะหรือว่า พักหรือว่าเป็นพักใหญ่เลยเนี่ย ไม่รู้เท่าไหร่นะไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้ง ให้รู้จักเอาไว้บ้างว่าเออนี่เราเราหลงนะนี่เราลืมนะ การมองหรือการสังเกตตรงนี้มันก็ มีส่วนช่วยนะที่ทำให้เราเนี่ย ทำความรู้สึกตัวได้ดีขึ้น เพราะเวลาทำอะไรเนี่ยเราก็ ค่อยๆฝึกใจเรานะให้อยู่กับสิ่งนั้น นะเวลาใจมันหลงหรือว่าลืม พอรู้ตัวปุ๊บกลับมา คือตั้งใจว่าพอตั้งใจว่าเนี่ยเราจะฝึกปฏิบัตินะให้มีสติ ไม่ใช่แค่เดินจงกรมสร้างจังหวะอย่างเดียวนะ ที่มันจะช่วยฝึกสติเราได้ ในชีวิตประจำวันนี่แหละเริ่มตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟัน นะเก็บที่นอน ดื่มน้ำเนี่ยลองสังเกตใจของเรานะ แต่ว่าอย่าไปจ้องนะอย่าไปจ้องอย่าไปถึงกับจ้องดูใจ อันนี้มันก็ มันจะเพ่งเข้าใน กำลังดื่มน้ำกำลังรินน้ำใส่แก้วนี่แต่มาดูใจจ้องที่ใจนี่ อย่างนี้ก็เรียกว่า ไม่มีสติเหมือนกันนะไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ได้ทำด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ระหว่างที่เรารินน้ำใส่แก้วก็ก็มาสังเกตใจนิดหน่อยนะแค่นั้นเอง หรือถ้าให้ดีเนี่ย ก็เปาะเมื่อมันหลงหรือว่ามันลืม ไปสักพักหนึ่งแล้วเออค่อยมารู้นะอันนี้ดีกว่าอันนี้เรียกว่าตามรู้นะคือรู้ทีหลัง นะรู้ตามหลังนะไม่ใช่ ไม่ใช่ติดตามหรือรู้ติดติดนะหรือไม่ใช่ไปจ้องติดติด ก็สังเกตดูใจของเราเป็นพักๆนะ ไม่ว่าเราทำอะไร โดยเพราะเวลาใจมันเผลอไปแล้วก็ให้เออก็รู้ ถ้าเราไม่สังเกตก็ไม่รู้หรอกว่าหลงไปแล้วลืมไปแล้วลืมตัวไปแล้ว สังเกตนะ แต่ว่า ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็ เราก็รับรู้อยู่กับสิ่งนั้น นะตาก็มองเห็น ที่เราล้างจานนะ เราก็รู้สึกถึงนะมือที่มันขยื่นขยับ นะ อันนี้เรียกว่าเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวเมื่อใจอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยก็จะรับรู้ ว่า มามันมีการเคลื่อนขยับนะ มือก็วางจานวางช้อนวางส้อม เหมือนกับเวลาเราสร้างจังหวะเดินจงกรมเนี่ย นะ มือที่ยกเนี่ยเราก็รู้สึกนะว่ามือยกแต่ว่า ไม่ใช่ไปจ้องนะไปเพ่งที่มือ แค่รู้สึกเบาๆว่ามือ ยก หรือว่าเท้าขยับนะขณะที่เดินจงกรม ถ้าใจอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยมันจะรับรู้มันจะรู้สึก คำว่ารู้สึกตรงนี้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกสุขทุกข์แบบเวทนานะ คำว่ารู้สึกในภาษาไทยนี่มันความหมายมันเยอะ นะ รู้สึกเจ็บรู้สึกปวดอันนี้เป็นเวทนา หรือรู้สึกว่าเขาไม่ซื่อกับเราอันนี้มันไม่ใช่เวทอันนี้มันไม่ใช่เวทนาอันนี้เป็นความคิดนะ รู้สึกบางอย่างเนี่ยมันเป็นเวทนารู้สึกบางอย่างเป็นความคิดนะคนไทยเราใช้ คำว่ารู้สึกกับความคิดนะหลายอย่าง รู้สึกว่างานนี้ไม่สำเร็จนะคงไม่สำเร็จนะ อันนี้มันก็เป็นความคิดนะ รู้สึกว่ามือกำลังขยื่นขยับนะเท้า ก้าวเดินเนี่ยนะอันนี้ก็เป็น ความรู้สึกที่เรามันนี่ก็เป็นความรู้สึกที่เราใช้ เอามาใช้ นะกับชีวิตประจำวัน แต่ก็ไม่ใช่เวทนานะ อันนี้แหละที่เรียกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมละมันมันใกล้กันละ กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อม เพราะถ้าเกิดว่าใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวเมื่อไหร่เนี่ยนะ เวลา ร่างกายมันขยับเนี่ยมันก็รู้รู้สึก เช่นกลืนน้ำลายเนี่ยก็รู้สึกนะ กระพริบตาก็รู้สึก นะ อันนี้เราเรียกง่ายๆว่ารู้กายนะรู้กาย ต่อไปเนี่ยพอรู้กายนะได้ดีต่อเนื่อง ทำอะไรนะ ก็รับรู้ว่ากายนะมันขยื่นขยับ ไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำถูฟันล้างจานซักผ้า กวาดบ้าน นะรู้สึกนะ เวลามือขยื่นขยับก็รู้สึกเพราะว่าใจมันอยู่กับเนื้อกับตัว พอใจมันเผลอไปนะไปคิดโน่นคิดนี่ ก็ เห็นมันได้ทัน นะหรือเห็นมันได้อย่างรวดเร็วว่องไว หรือ รู้ว่าเราลืมตัวไปเมื่อสักครู่นะ ไอ้แค่ ระลึกได้นะว่า ตอนนี้นี่เรากำลังอาบน้ำเนี่ยตอนนี้เรากำลังล้างจานเนี่ย ไอ้ความระลึกได้ชนิดนี้แหละนะ มันก็ทำให้กลับมารู้สึกตัวได้ ความระลึกหรือความจำได้นะว่าเรากำลังล้างจานหรือว่าเรากำลังสวดมนต์ นะเมื่อกี้มันเผลอไปคิดโน่นคิดนี่แล้วนึกขึ้นมาได้ ตรงนี้ก็คือสติ สติความระลึกได้นะสติ มันมีหลายแบบนะสติธรรมดาสามัญก็ นะ จำได้ว่า กุฏิที่พักเราอยู่ตรงไหนจอดรถไว้ตรงไหน นะ จำได้ว่า เราบอก คนที่บ้านว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่ หรือจำได้ว่าเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อ เมื่อวานนี้เนี่ยมีการบวชเณร จำได้ว่า อาหารกลางวันนี้กินอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นสติที่เราใช้บ่อยๆนะ ในชีวิตประจำวันเป็นสติทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดว่า ขณะที่กำลังใจลอย หรือลืมตัวแล้วก็ ระลึกได้จำได้ว่า นี่เรากำลังสวดมนต์นะนี่เรากำลังยกมือสร้างจังหวะนะนี่เรากำลังกินข้าวอยู่นะ ตรงนี้มันเป็น สติที่ว่า ช่วยให้รู้ตัว เป็นสติที่ทำให้เราลึกได้เรื่องกายเรื่องใจ อย่างเงี้ยเป็นสัมมาสตินะเป็นสัมมาสติ เพราะมันช่วยทำให้เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นและพอมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่ กุศลธรรมเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น อันอย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย เมื่อใดบุคคลมีความรู้สึกตัว อกุศลธรรมใดที่เกิดแล้วก็ดับไปกุศลธรรมใดที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่มันทำให้จิตใจเป็นปกตินะความระลึกได้ ในเรื่องกายเรื่องใจหรือสมาสตินี่มันทำให้ จิตใจปลอดโปร่งนะ ในเพราะฉะนั้นแหละที่เรียกว่าเรา นะ กำลังครองตนอย่างมีสติหรือว่ามีสติครองตน แล้วพระเจ้าก็ตรัสว่าถ้าผู้ใดเนี่ยมีสติครองตนผู้นั้นย่อมอยู่เป็นสุข แต่ก่อนถึงตรงนั้นเนี่ยพระเจ้าตรัสว่าบุคคลเนี่ยต้องหมั่นมองตนหมั่นเตือนตนบ่อยๆเตือนตนในที่นี้เนี่ยก็ไม่ใช่ เตือนเฉพาะเวลาจะทำชั่ว นะ เช่นจะไปขโมยของเขานะหรือว่าจะไปด่าเขา ก็มีสติเตือนว่าอย่าทำ มันไม่ใช่แค่นั้นนะแต่ว่า มี ยังหมายถึงว่ามีสติเตือนหรือคอยทักท้วงเวลาใจลอยด้วย เวลาใจลอยเนี่ยนะมันต้องมีสติทักท้วงนะ หรือว่า มีสติมาเป็นเครื่องสะกิดให้ใจเนี่ยนะมันกลับมาอยู่กับปัจจุบัน คนเราเนี่ยนะ บางทีต้องอาศัยคนอื่นมาคอยทักท้วง ทักท้วงที่ว่านี่นะไม่ใช่ทักท้วง นะให้ทำดีอย่างเดียวนะ แต่เป็นทักท้วงให้ มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวด้วย เวลาเราใจลอยนะ แล้วมีกำลังคิดโน่นกำลังคิดถึงลูกกำลังคิดถึงพ่อที่กำลังป่วย กำลังคิดถึงหนี้สิน นะ ทำให้เกิดความหนักอกหนักใจ เพื่อนก็เห็นเราใจลอยเพื่อนก็เรียกชื่อเรา นะเพราะว่าคุยไปคุยมาเพื่อนพูด แต่ว่า ให้เราใจลอยตาเหม่อลอยเพื่อนก็สังเกตเห็นเพื่อนก็ เรียกชื่อ เพื่อให้เรากลับมีสติ อันนี้ก็เรียกว่าทักท้วงนะ เป็นการเตือนให้เรามีสติ สติมันแต่ว่าถ้าเราไม่มีใครมาทักท้วงหรือว่ามาคอยเตือนเราเนี่ย จะทำยังไงถึงจะหายหลงเนี่ยก็ต้องมีสตินะสติมาคอยทักท้วง ขณะที่สวดมนต์หรือขณะที่ฟังคำบรรยายใจมันลอย สักพักรู้ตัวขึ้นมาเราลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย อันนี้แล้วสติมันทำงานแล้วนะ แต่เราจะให้สติทำงานได้เนี่ยนะ มันก็ต้องเริ่มต้นด้วยการที่เราพยายามสร้างสติ ทีแรกเราก็รักษาสติสร้างสติ ต่อไปสติก็จะรักษาเราสติก็จะช่วยเราได้ ฉะนั้นพยายามนะพยายามหมั่นสร้างสติ ด้วยการ ทำความรู้สึกตัว หรือว่า มีใจใส่ลงไปในสิ่งต่างๆที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการ เจริญสติในรูปแบบนะเช่นสร้างจังหวะเดินจงกรมตามลมหายใจ นะหรือว่าการทำ กิจวัตรประจำวันไม่ว่าเล็กหรือใหญ่นะ ก็ให้มีความรู้สึกตัว นะให้ถือหลักว่า ให้จำเอาไว้ว่าเนี่ยตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น ทำทีละอย่างนะทำทีละอย่าง อย่าทำหลายอย่างพร้อมกัน คนเดี๋ยวนี้ทำหลายอย่างพร้อมกัน นะขณะที่อาบน้ำไปด้วยนะก็คิดแล้วว่า เดี๋ยวจะ อาหารเช้านี้จะ ทำอะไรกินหรือจะทำอะไรให้ลูกนะ มันคิดไปละนะ หรือขณะที่กินข้าวก็คิดถึงสิ่งที่จะต้องทำต่อไปอันนี้เป็นเยอะมาก นะขณะที่กำลังเคี้ยวอยู่เนี่ยนะก็คิดแล้วเนี่ยเดี๋ยว กินข้าวเสร็จเราจะไปทำอะไรบ้าง อันนี้เราคิดข้ามช็อตนะ ซึ่งดูเหมือนดีนะ เออมันทำให้เราวางแผนนะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในการวางแผนว่าจะทำอะไรต่อไปข้างหน้าเราจะกินข้าวเสร็จแต่ถ้าเราคิดข้ามช็อตอยู่บ่อยๆมันจะลืมตัวนะ มันจะคิดไปถึงเรื่อง โน้นเรื่องนี้ตลอดเวลา ทั้งที่มันยังไม่ถึงเวลา เช่นขณะที่เราขับรถ รถติดเนี่ยนะ มันคิดไปละใจมันคิดไปละ ว่าถ้ารถติดนานกว่านี้หรือถ้ารถติด ทีๆแบบนี้ เดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นตามมาเช่น ตกเครื่องบิน นะผิดนัด ประชุมไม่ทัน นะหรือว่า ส่งลูกนะ ไปโรงเรียนสายนะ พอคิดแบบนี้เข้าก็เกิดความกังวลเกิดความหนักใจเกิดบางทีถึงกับกระวนกระวาย ทั้งที่มันยังไม่ทันเกิดขึ้นเลยแต่ทุกข์ไปละ นะคนเราเนี่ยชอบ หาความทุกข์มาใส่ตัว ด้วยการคิดข้ามช็อต ก็เพราะว่านิสัยแบบนี้มัน เราสะสมมาเองนะ เวลาอาบน้ำเวลาถูฟันนะเวลากินอาหารเวลาทำครัวเนี่ยไปละใจมัน คิดไปข้างหน้าแล้ว ไอ้นิสัยแบบนี้มันไม่ดีนะ มันทำให้ กลายเป็นคนขี้กังวล นะจะทำอะไรก็ไม่มั่นใจ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่า คนเขาจะว่า จะแสดงความเห็นอะไรไปนะ ก็กลัวคนจะไม่พอใจหรือกลัวเขาจะ คัดค้าน เขาจะโต้แย้ง ถามว่าเกิดขึ้นยังยังแต่คิดไปล่วงหน้าแล้ว นะคนที่ขี้กังวลจะเป็นแบบนี้ชอบคิดข้ามช็อต นะมีบางคนนี่จะมาวัดป่าสุกโตนะ อีกสิบวันนะ กว่าจะเดินทางเนี่ยนะ ก็เริ่มคิดถึงวันกลับแล้วว่าขากลับนี่จะนั่งรถอะไรดี จะมีรถไหมเนี่ย ยังไม่ทันเดินทางเลยยังไม่ทันมาวัดป่าสุกโตเลยคิดถึง การเดินทางกลับซะแล้ว แล้วพอคิดก็กังวลโอ้วันเสาร์นะ จะมีรถกลับไหมเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่เป็นการวางแผนนะเพราะว่ามันมันเป็นการเผลอคิดนะ ไม่ใช่ตั้งใจคิด แล้วก็ทำงี้เป็นประจำจนกระทั่งจะทำอะไรก็กลัวไปหมดวิกังวลไปหมด อันนี้เรียกว่าหลงนะชอบหลงเข้าไปในความคิด และจิตมันก็ชอบปรุงแต่ง ยิ่งปรุงแต่งเท่าไหร่จิตก็หลงเข้าไปง่าย เสร็จแล้วก็พลอยหวั่นไหวนะไปตามภาพปรุงแต่งที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะ ที่ชอบปรุงแต่งไปในทางร้ายก็ทำให้เกิดความวิตกกังวล ให้มีสติรู้นะรู้แล้วก็วางนะกลับมาอยู่กับปัจจุบันฝึกจิต ฝึกให้เราทำอะไรเป็นอย่างๆทำทีละอย่างทำทีละอย่าง นะ อย่าเพิ่งคิดข้ามช็อต ทำด้วยใจเต็มร้อยอย่าทำด้วยใจครึ่งๆกลางๆ หรือทำหลายอย่างพร้อมกัน คนเดี๋ยวนี้เนี่ยชอบบอกว่าเนี่ยใช้ชีวิตเต็มร้อยใช้ชีวิตเต็มร้อยเชิญชวนกันให้ใช้ชีวิตเต็มร้อย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถจะมีชีวิตเต็มร้อยได้เนี่ยมันจะใช้ชีวิตเต็มร้อยได้อย่างไร มีชีวิตเต็มร้อยคือว่า ทำอะไรเนี่ยใจก็อยู่กับสิ่งนั้นเต็มร้อย กินข้าวเนี่ยใจก็อยู่กับการกินข้าวเต็มร้อย นะ เวลาฟังธรรมใจก็อยู่กับการฟังธรรมเต็มร้อยเวลาอาบน้ำใจก็อยู่กับการอาบน้ำเต็มร้อย เวลาคุยกับใครนะก็อยู่กับเขาด้วยใจเต็มร้อยไม่ว่าจะเป็นลูก พ่อแม่ นะหรือว่าเพื่อน ถ้าเราทำอะไรเนี่ยด้วยใจเต็มร้อยเนี่ยนะ ก็เรียกว่ามีชีวิตเต็มร้อยเมื่อมีชีวิตเต็มร้อยแล้วเนี่ย ก็เรียกว่าใช้ชีวิตเต็มร้อย แต่ส่วนใหญ่คนที่ว่าบอกว่าใช้ชีวิตเต็มร้อยเนี่ยนะ เขาไม่ได้มีชีวิตเต็มร้อยหรอกนะ เพราะว่าขณะที่เขา ทำอะไรในใจเขาก็ลอย มันเป็นเพียงแค่ข้ออ้างเพื่อจะได้สนุกสนาน แต่ขณะที่สนุกสนานนั้นเนี่ยใจก็หลงใจก็ลืม เพราะว่ามันเพลินเนี่ยเพลินในความสุข ลืมหน้าที่ลืมการงานนะไม่ต้องพูดถึงลืมตัว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ละเอียดกว่าการลืม อย่างอื่น พยายามนะมีชีวิตเต็มร้อยนะ หรือว่าตื่นอยู่เสมอ ไม่ใช่วันวันหนึ่ง รู้ตัวนิดเดียวแต่ว่าหลงซะเยอะ นะ อันนี้มันก็เหมือนกับว่าอยู่แบบคนละเมอนะ อยู่แบบคนละเมอคือไม่ค่อยรู้เนื้อรู้ตัวเท่าไหร่ ถ้าไม่ค่อยรู้เนื้อรู้ตัวแล้วนี่มันจะใช้ชีวิตเต็มร้อยได้อย่างไรสร้างความรู้สึกตัวให้เกิดมีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะทำอะไรก็ใจก็อยู่กับเนื้อกับตัว หลงเข้าไปในความคิดก็มีสติรู้ทันแล้วก็ กลับมาอยู่กับปัจจุบันนี่เป็นเรื่องเดียวกันนะ มีสติ นะระลึกได้ก็เกิดความรู้สึกตัวหรือสัมปชัญญะขึ้นมานะสองอย่างนี้เป็นพี่น้องกันที่เราต้องเกื้อกูลให้เกิดมีขึ้น นะในเวลาทำกิจต่างๆอยู่เสมอ